สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตผักไฮโดรโปนิกที่ผมปลูกไว้กินเองนะครับและผักที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้คือผัก Red Oak ที่มีอายุประมาณ 20 วันแล้วนะครับสำหรับ EP 2 นี้ผมได้ข้ามขั้นตอนในการนำผักลงกล่องนะครับก็เนื่องด้วยว่าผมนั้นป่วยนะครับไปอาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลยนะครับก็เลยให้ลูกชายนั้นเอาผักลงกล่องให้นะครับตอนนี้ก็ผ่านมา 20 วันแล้วผักก็มีหน้าตาอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้เลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมเลือกถ้วยปลูกอย่างดีที่สามารถใช้ได้หลายๆครั้งนะครับก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับก็จะเป็นถ้วยปลูกที่มีความแข็งแรงคงทนนะครับ ในคลิปแรกนะครับที่ผมเคยทำตอนที่ผมหัดปลูกครั้งแรกนะครับก็ผมจะใช้เป็นถ้วยปลูกแบบเป็นพลาสติกบางๆนะครับอันนั้นจะเป็นแบบใช้แล้วทิ้งนะครับอันนี้เราสามารถนำมาล้างทำความสะอาดแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้หลายๆครั้งเลยนะครับ ครับเพื่อนๆและนี่ก็คือผัก Red Oak ที่มีอายุ 30 วันแล้วนะครับ ช่วงนี้ผักจะดูโตขึ้นมามากๆเลยนะครับถ้าเทียบกับตอนที่ผักมีอายุประมาณ 20 วันนะครับสำหรับในคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดกล่องเพื่อเช็คระดับน้ำแล้วก็จะทำการซ้อนตัวตะกันนะครับคราบตะกันที่อยู่บนผิวน้ำออกนะครับเนื่องจากว่าที่บ้านผมนั้นเป็นน้ำบาดาลหมู่บ้านนะครับก็คือเขาสูบขึ้นมาแล้วก็ปล่อยมาให้ประชาชนใช้เลยนะครับก็ไม่ได้มีการกรองอะไรไม่ได้มีการใส่คลอรีนนะครับน้ำที่ขุดมาจากบ่อบาดาลก็จะมีความเป็นตะกันสูงนะครับแล้วก็จะเป็นฝ้าลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับวันนี้ผมก็ตั้งใจว่าจะมาเช็คระดับน้ำแล้วก็ทำการช้อนเอาตัวคราบตะกันบนผิวน้ำออกด้วยนะครับครับเพื่อนๆและนี่ก็คือฝ้าบนผิวน้ำที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปก่อนหน้านี้นะครับว่าน้ำที่บ้านผมนั้นเป็นตะกันและมีฝ้าบนผิวน้ำสูงมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการใช้ที่ตักปลานะครับทำการตักฝ้าพวกนี้ออกให้หมดนะครับ ที่ผมเลือกใช้ที่ตักปลามาใช้ในงานนี้ก็เพราะว่าตัวที่ตักปลาเองนั้นเป็นผ้าที่มีความถี่ของตา สูงนะครับก็คือทำให้สามารถตักเศษอะไรที่เป็นเศษเล็กๆที่อยู่ในน้ำออกได้นะครับประโยชน์ของที่ตักปลานอกจากจะใช้ตักเศษอะไรออกจากน้ำแล้วนะครับผมก็ยังใช้ในการคนปุ๋ย AB กับน้ำให้เข้ากันเวลาเราผสมปุ๋ย AB ลงในกล่องโฟมนะครับถือว่า ใช้ประโยชน์ได้หลายๆอย่างเลยนะครับเราจะได้ไม่ต้องมีอุปกรณ์เยอะนะครับก็ใช้ที่ตักปลาอันเดียวก็สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างเลยนะครับหลังจากนั้นผมก็จะเช็คระดับน้ำในกล่องนะครับถ้าน้ำมีน้อยจนเกินไปผมก็จะเติมน้ำลงไปในกล่องนะครับ ปกติเราจะใช้ให้ต่ำกว่าขอบของกล่องโฟมลงไปประมาณ 2 ข้อนิ้วมือนะครับเพื่อเว้นช่องว่างให้มีอากาศไว้ให้รากเขาหายใจได้ด้วยนะครับถ้าเราใส่น้ำเยอะจนเกินไปอาจจะทำให้ต้นไม้นั้นช็อกน้ำได้นะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะรอให้ผักมีอายุครบ 45 วันนะครับ ก็คือวันที่เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ก็คือจะเก็บผักไปรับประทานนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะทดลองปลูกผักไฮโดรโปนิกไว้รับประทานเองอย่างที่ผมทำนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดชุดทดลองปลูกไว้ในตะกร้าด้านล่างให้นะครับ รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่ จำเป็นต่อการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ